สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HIPPO HORO นะคะ วันนี้เนี่ยแม่หมอฮิปนะคะจะมาทำคลิป random ในหัวข้อการเยียวยารักษาใจในสภาวะตอนนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านไพ่แบบไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็คลิปนี้อย่างที่บอกนะคะเป็นคลิป random เนาะสามารถดูได้ทุกลัคนาราศีแล้วก็ สำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้นะคะ นี่ก็คืออาจจะเป็นเรื่องราวของคุณหรือแนวทางในการเยียวยารักษาใจของคุณตอนนี้ก็ได้นะคะ อันดับแรกเนาะเราขอดูนะคะแม่หมอฮิปขอดูสถานการณ์ที่คุณเจอนะตอนนี้เนาะโดยใช้ไพ่ทารอตนะคะหรือไพ่ยิปซีเนาะดูว่าสถานการณ์ที่คุณเจอนะตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรคุณเจอสถานการณ์ใดนะคะ Three of Pentacles นะคะสามเหรียญนะคะสามเหรียญแล้วก็ Nine of Swords 9 ดาบ แล้วก็ Queen of Wands นะคะสถานการณ์ที่คุณเจอณตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการอิจฉาริษยากันในที่ทำงานนะคะคุณด้วยความที่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็เป็นคนที่ขยันมากๆเลย ก็ คนที่มีดีทางด้านนี้เนาะ เป็นเรื่องปกตินะคะที่ อาจจะมีคนที่ไม่ชอบคุณเป็นการส่วนตัวเนาะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีอะค่ะรูปร่างหน้าตาดูดีเป็นคนที่ ดูมีเสน่ห์อะค่ะเลยทำให้คนเนี่ยอาจจะไม่ชอบคุณในเรื่องของ เสน่ห์ที่คุณมีนะคะแล้วณตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่า มันมีเรื่องเข้ามาหาคุณตลอดนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานโดยเฉพาะ คุณมีความเครียดมากๆหรือแบบมีแรงกดดัน จากคนที่ เป็นลูกน้องคุณหรือเป็นคนที่ มีอำนาจน้อยกว่าคุณหรือมี เขาเรียกนะคะเหมือนอำนาจต่อรองน้อยกว่าคุณน่ะค่ะคุณเครียดหรืออาจจะเครียดกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้เนาะ คุณรู้สึกว่ามันมีแรงกดดันบางอย่างที่ทำให้คุณน่ะคิดไม่ตกนอนไม่หลับนะคะแต่คนภายนอกเนี่ยก็มองว่าคุณน่ะไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้แบบสะทกสะท้านแต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบเหมือนข้างในอะค่ะ คุณมันมีความกดดันหลายอย่างคือยิ่งมีคน ไม่ชอบคุณคุณยิ่งต้องพิสูจน์ตัวเองหรือทำงานให้มันดียิ่งๆขึ้นนะคะมันเหมือน1เป็นแรงกดดันจากคนรอบข้างด้วยแล้วก็เป็นแรงกดดันจากตัวคุณเองด้วยนะคะเรามาดูกันว่า สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณตอนนี้เนี่ย ไพ่อยากจะ ให้แนวทางคุณ ในการเยียวยารักษาใจคุณให้ ดีขึ้นจากสถานการณ์นี้อย่างไรนะคะ ใบแรกเนาะ Strength นะคะ Strength เนี่ย อย่างที่ตามความหมายไพ่เลยนะคะ Strength คือ ความแข็งแกร่ง คุณเนี่ยมีความแข็งแกร่ง มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวอยู่แล้ว และมีพลังงานบวกมากๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ย พลังงานเชิงบวกของคุณเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทางออกของสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือให้คุณเนี่ย ใช้เวลากับคนที่คุณสนิทหรือกับคนที่คุณรักนะคะ เพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วก็ ให้ หลีกเลี่ยงการทำงานหนักไปก่อนในช่วงนี้ แล้วไปอยู่กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละจะฮีลใจคุณได้ดีที่สุดนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายได้ แล้วก็ให้คุณมีความเข้มแข็ง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณทำได้ ว่าคุณสามารถจัดการได้ แต่บางทีเนี่ยการเผชิญโดยตรงเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่คำตอบสำหรับช่วงเวลานี้ นะคะ แล้วก็คนที่ เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องของคนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือเกิดลัคนาราศีกันนะคะ แล้วก็ดูไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2 Ritual นะคะ คือพิธี Ritual เนี่ยคือ พิธีกรรมนะคะ คุณอาจจะเกิด วันศุกร์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์ก็ได้เนาะ ณ ตอนนี้เนี่ย อย่างที่บอกเนาะ คุณอาจจะ มีเจอสถานการณ์ที่มีคนเนี่ยกดดันคุณหรือไม่ชอบในตัวคุณเนี่ย อาจจะมีทั้งที่คุณรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ สิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็น ตัวที่กระตุ้นนะคะ ทำให้คุณเนี่ย มีความทุ่มเทมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้คนนิสัยคน หรือเรียนรู้ที่จะปรับตัวในการทำงานของบุคคลเหล่านั้นเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้น มันเหมือนเป็นแบบบททดสอบ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณศึกษา ความเป็นตัวตนของมนุษย์แต่ละคนนะคะ เนาะ แล้วก็ มันเหมือนกับสถานการณ์เนี้ยที่คุณเจอเนี่ย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ ของคุณกับคนในครอบครัว ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเนี่ยมันแน่นแฟ้นแล้วก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันเหมือน สิ่งที่เป็น อุปสรรคหรือเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องที่จะต้องก้าวผ่านด้วยกันเนี่ยเข้ามามันทำให้คุณกับคนที่คุณรักหรือครอบครัวของคุณเนี่ย มี การเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะมันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่ก่อให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะในการ เก็บความลับ เนาะอาจจะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความลับเนาะหรืออะไรบางอย่างที่เป็นความลับเนี่ยเราก็ อย่าไปยุ่งกับมัน นะคะอย่าไปสนใจมันอย่า อยากที่จะรู้ความลับนั้นนะคะเพราะว่าไอ้สิ่งนี้แหละมันจะก่อให้เกิดอันตรายกับคุณได้ นะคะ คุณอาจจะต้อง หรือไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสบางอย่างที่ เข้ามาในช่องโหว่ของสิ่งที่คุณเจออยู่ อาจจะเป็นว่ายิ่งคุณพิสูจน์ยิ่งคนเนี่ยมีแรงกดดันคุณมากเท่าไหร่คุณยิ่งทำได้ดีมากขึ้นเท่านั้นคุณอาจจะมี โอกาสในการที่ จะได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นหรือโอกาสในการสร้างสัมพันธ์กับความรักกับคนรักหรืออาจจะเกิดการเห็นใจ ในกับคนที่คุณอาจจะชอบหรือ การเห็นใจจาก เจ้านายนะคะอาจจะเห็นใจจากครอบครัวก็ได้นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือแบบมีแฟนอยู่แล้วนะคะมันจะก่อเกิดโอกาส ในสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นนะคะจากเหตุการณ์ที่คุณมองว่ามันเลวร้ายมีแรงกดดันอะไรที่แบบคุณปวดหัวอะค่ะมันจะมีโอกาสที่ดีงามเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Charity นะคะ คือความชัดเจนเนาะ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย ถ้าคุณ มีแนวคิดใหม่ๆในเรื่องของการทำงานนะคะให้คุณเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยว่าคุณจะทำอะไร มันจะเป็นแบบ ถ้าคุณระบุแนวทางอะไรที่มันใหม่แตกต่างจากคนอื่นแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบ อันนี้แหละใช่มันถูกใจ หัวหน้าคุณหรือมันแบบถูกใจลูกค้าคุณน่ะค่ะมันจะก่อให้เกิดความก้าวหน้าในการงานของคุณเนาะแล้วก็ อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้ตำแหน่งงานใหม่ได้เงินที่เพิ่มขึ้นจากแนวคิดใหม่ๆของคุณน่ะค่ะเนาะมันเหมือนกับแนวคิดใหม่ของคุณเนี่ย มันจะสร้าง โอกาสให้คุณสร้างเม็ดเงินให้คุณเข้ามาเนาะแล้วก็ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะคะอย่าไปฟังเสียงคนรอบข้างมากนักโดยเฉพาะ กับคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรากับคนที่เขาต้องการที่จะ กดเราให้อยู่ต่ำกว่าเขา นะคะแล้วก็คุณมีโอกาสสูงมากเลยที่จะประสบความสำเร็จนะคะให้คุณเนี่ยอยู่เหนือปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้มอง เขาเรียกอะไรคะเหมือนมองสถานการณ์เหนือปัญหาอะค่ะแล้วจะทำให้คุณเนี่ยพบทางแก้ไข พบโอกาส ที่จะ ทำให้คุณเนี่ยเติบโตแบบฉับพลันได้ แล้วก็ ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะให้คุณน่ะค่ะไปสนใจในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของหนุ่มสาว มากกว่ามันจะเกิดแบบ ถ้าคุณไปสนใจในเรื่องของหนุ่มสาวเนี่ย มันจะทำให้คุณน่ะค่ะ ลดแรงกดดันลดความเครียดในตัวเองเนาะมันจะมีความหลงใหลซึ่งกันและกัน นะคะมันจะมีแบบ ในเรื่องของ ความผูกพันทางร่างกายนะคะมันจะทำให้ ช่วยลดความเครียดแรงกดดันของตัวคุณเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิดนะคะอย่าคิดมากเพราะการคิดมากของคุณเนี่ยมันจะทำร้ายตัวคุณเองแล้วก็อาจจะทำร้ายคนรอบข้างด้วยนะคะทำร้ายคนรอบข้างในที่นี้เนี่ยหมายความว่าคนรอบข้างเป็นห่วงคุณน่ะค่ะเขาก็จะมีความเครียดความกดดันไปพร้อมกับคุณด้วยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เนาะอาจจะปลีกตัวไปอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่กับแฟนให้มากขึ้นเนาะหรืออยู่กับคนที่คุณรัก คนที่คุณแอบชอบก็ได้เนาะ มันจะมีโอกาสในเรื่องของคือความเครียดของคุณน่ะค่ะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย ได้คบกับคนที่คุณแอบชอบเนาะได้แบบมีคนเข้ามาชอบคุณเห็นใจคุณเห็นอกเห็นใจคุณก็ได้นะคะก็จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอฮิปกันด้วยนะคะแล้วเรามาติดตามกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยแม่หมอฮิปจะทำคลิป ดูดวงหัวข้ออะไรนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ